สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้า เช้านี้เราก็มาอยู่กันที่อำนาจเจริญค่ะทุกคน เช้านี้ยายติ๊กมาโผล่อยู่อำนาจเจริญนะเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นทางทิศตะวันออกเนาะพี่น้อง เบิ่งตะเว็นกำลังขึ้นแดงจ้ายวายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ยังงามเลยเนาะ เลย พระอาทิตย์กำลังส่องแสงพี่น้องค่ะ หน่วยบักใหญ่เลย พระเพิ่นก็กำลังออกไปบิณฑบาตค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นก็รอใส่บาตรเต็มอยู่พี่น้องจ้า ทางบ้านเราก็สิเป็นอากาศดี อากาศสดชื่นแจ่มใสเนาะพี่น้อง อากาศเย็นเย็น สดชื่นดี แล้วก็ ทางก็แล่นสะดวกสบาย ทางโล่งดีดี <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆที่อำนาจเจริญค่ะทุกคน โอ้ย หน่วยตะเวนงามแดงใจบาย อากาศดี บ่ทันได้ถึงบ้านลูกค้าอยู่ค่ะพี่น้อง บ้านลูกค้า อีกจักกิโลตาอ๋อย อืม ประมาณสิบกว่าโล นี่เด้ตาอ๋อย วนอุทยานอะไรน่ะ ภูผาผึ้งเหรอ ทางนี้ภูผาผึ้ง อืม ทางก็สี่เลนแล่นง่ายแล่นสะดวกสบายพี่น้อง วัดพระธาตุนาแซง พากันเว้ากันกับตาอ๋อยว่า ทางนี้อะ มีหม้องใดเที่ยว มีหม้องใดมีแบบตลาดไทลาวบ่จั่งซี้นะพี่น้อง พากันเว้ากัน หลังจากส่งของให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เลยพากันมาแวะตลาดปทุมราช มาแวะย่างเล่นเลาะตลาด ข้อยอยากกินกาแฟเดะนี่ อุ้ย ถั่วพูแหม งามเป็นตากินกับลาบแซ่บ อยู่ทางใด
หัดกินเหล้า ผมบอกซื่อๆหรอกกันเองมันก็กินมัน
หอย อันนี้มันเป็นตลาดสดของปทุมราชนะคะพี่น้องจ้า ปิ้งหมูปิ้งตับ
กินง่ายๆปิ้งหมู
เออ พาพี่น้องไปเซเว่น นี่ข้อยจำได้แล้ว นี่ฮูปองเซเว่น <laughs> สมัยแต่กี้ มาประจำ แล้วเพิ่นก็สิขายหมี่ชายสีหมี่เกี๊ยวอยู่ข้างหน้าเด้พี่น้อง มายายติ๊กต้องไปกินกาแฟก่อนนะคะทุกคน <laughs> เราเข้ามาซอยหลืบ ใช่ล่ะ <laughs> เข้ามาซอยหลืบ
ส่งกล้องส่งกล้องมาจะย่างไปตลาด
เออ แม่น นี่เลย ฮอดถนนใหญ่แล้วพี่น้อง อืม นี่เด้ สาขาปทุมราชวงศา ฮะ
จักสาขา
มีสองแม่นบ่ น้องคะเอาเอสเปรสโซเย็นแก้วใหญ่ค่ะ หวานปกติ จ้ะ เอ้ยหนาวหนาว หาซื้อผงซักผ้าไว้ ผงซักผ้าไว้
ไปที่เกียร์
แม่น ซี เจ จั่ง นี่เด้อจ้าไว้ อันนี้ ของเจ้า เหลือบ่ หายากยากเดะ ยายติ๊กใส่การ์นิเย่เนาะ อืม สดร้อนร้อนติ
จะเปิดร้าน
อืมคนหุ่มเลย ไป อือฮึ เอาบ่ พู้นเด้ทางนั้นแหม พู้นย่างไปเบิ่งดู ถ้ายามแลงตลาดเพิ่นจั่งคึกคักพี่น้อง อั่น พ่อค้าแม่ขายจั่งหลาย ตอนเช้าไม่เท่าไหร่ อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ ถ้ายามแลงนี่ โบ๊ย คนนี่วุ่นวาวุ่นวายบักคักเดะ ปทุมราชวงศา นี่ ป๊าด โลดอกสะเดา
ออมหอยกันไก่จ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่จ้า
โอ๊ย ผักกะเดาแต่แซ่บ
ผักกะเดาก็สิบบาทจ้า
อืม
แจ่วก็สิบบาทจ้า
แจ่วหยังคะนี่
ป่นปลาจ้าตัวนี้ยี่
ป่นปลา
ยี่สิบบาทจ้า
อืม อันนี้อ่อมหอยติ
จ้าออมหอย กันไก่จ้าตัวนี้
เอา เอาอันเนี้ยล่ะค่ะ ป่นปลาบ้านเราเนาะ
จ้า
อุ๊ย โทษ ๆ อันนี้เป็นอ่อมบักหอย
จ้าออมหอย
อ่อมหอย อะ
แกงไก่ใส่หมูส้มเอานำอีกบ่จ้ายี่สิบบาทกันจ้า
บ่ บ่จ้ะ อันนี้กันไก่ติเนี่ย
จ้ากันไก่จ้า
อ๋อ เอา เอาส่ำนี้ล่ะ โอ้ผักกะเดาก็ตาแซ่บ
เหนียวบ่นี่สิบบาทผักกะเดาสิบ
ผักกะเดาขมติ
ผักกะเดาหวานจ้า
ขมตั่วเนาะก็ยังว่าผักกะดม <laughs> ผักกะเดาติ
จ้า
<laughs> อันนี้จักบาท
มันละสิบสิบบาทจ้า
สิบบาท ติคะ อา
ผมอยู่แต่บ่ขมแห้งปานใด
เอาเอามัดหนึ่งค่ะ
จ้า
เอาข้าวเหนียวให้นำแหน่ ขายบ่นี่
จ้าร้านข้าวเหนียวแล้วตัวนี้
โอ้ อ้อ ๆ จ้ะ เป็นจักบาทค่ะ โอ้ เห็นแนวกินลาวๆอยากอยาก
ห้าสิบบาทจ้า
นั่น
จี้ก็ก้อนละสิบจ้าใส่ไข่แซ่บแซ่บ
อืมอืม ติ <laughs> เอาบ่ตาไหว
เหนียวเนี่ย
<chuckles> บ่ทันเหนียวติ ซื้อไปไว้ยามวัน เอาข้าวเหนียวให้แหน่จ้า ยี่สิบบาท แม่ม ตาอ๋อยมาดูตรงนี้สิ <chuckles> อันนี้แกงอะไร แกงหน่อไม้หรือแกงหวายนี่
แกงหน่อไม้ค่ะ
อา แกงลาวๆ ตาอ๋อย อันนี้ปิ้งตับ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ ปิ้งปลาดุกก็มี เจ้าบ่คิดอยากติ ข้อยคือมักแท้
อิหยัง
แกงหน่อไม้
ของเก่าตั่ว
เราซื้อไปไว้ท่ากินยามวันนะ
จั่งใดค่ะบ่เสียค่ะเพราะว่ายามมื้อเที่ยงยามมื้อเช้าเบิดซุอย่างอยู่
อั่นเอาแกงหน่อไม้นำแหน่ค่ะ จ้า นางมักซื้อไปไว้ก่อน อันนี้เราแกงใส่ผักหยังจ้า
อันผักอีตู่ค่ะ
ผักอีตู่แม่นบ่
อันผักกะแยงอยากหายากแหน่จักหน่อยแล้ว
บ่มัก <chuckles>
แต่ว่ามันก็บ่แซ่บดอกยามนี้
แม่น
มันมีแต่บักผักกะแยงแห้ง
มันแห้งเนาะผักกะแยงแห้งอันนี้ไม้เท่าใด
จ้าแม่นมันแยง สามสิบค่ะ
เอาไหม ไม่เอาเหรอ ของหนูเป็นเท่าใด
เป็นห้าสิบค่ะ
เออ
เห็น มันมีแต่ตับล้วนๆเดะสิบอกให้
ติ
เออ นี่เอาอันนี้มันจั่งแห้งดี
เอาแบบไม่ไหม้น่ะนะ
ไม่ ไม่เอาหรอก
ไม่ไม่
อันนั้นไม่เอา
มันจั่งสุก
เอาอันนี้สุกที่สุดแล้วนี่ น้อยๆแล้วนี่ ถ้ามันอันใหญ่ไปว่ามันบ่ทันสุกปานใด <chuckles> เข้าใจบ่
คือว่าเป็นแม่ค้าแม่ค้าเก่า
แม่ค้าเก่าเดะนี่ เออ
ห้าสิบเป็นแปดสิบค่ะ
จ้า
แม่ค้าเก่าเด้อนี่ติ
โอ้
<chuckles>
จักหน่อยสิเกษียณคือกัน
<chuckles> หนูเกษียณแล้ว
อืม
จ้าห้า
<chuckles> จ้า ไป เรา
เนี่ยไปพูดแล้วไปอยู่ซื่ออยู่บ่ได้
<chuckles> เคยได้เงิน เคยได้เงินว่าติ เคยบายเงินทุกเช้า
เคยได้เงิน
<chuckles> <chuckles> แม่ม ว่าสิไปกินก๋วยจั๊บญวน คือสิบ่คือดอกพี่น้อง ไป มาพ้อแนวกินบ้านนอก ไสตาอ๋อย พู้น มาพ้อแนวกินบ้านนอกแกงหน่อไม้
ตลาดเนาะบ่อึดแนวกิน
ป่นปลา ลวกผักกะเดา ว้าย ของมักยายติ๊กเนาะ อ้าว ร้านนี้เลาใช้อิหยังน้อนี่น้อ แม่ค้าคือหุ้ม เอ้อ ลูกค้าคือหุ้มเลาแท้ <chuckles>
มันไปทำเวลาเดะ
เออ เทิงเลาสิไม้ละห้าบาทวะ
เฮ็ดงานเนาะมื้อละ
เออ
พอได้อุ่นท้องไปแลง
หือ ตายแล้ว เข้าตา
เป็นปลาเผา
โอ้ อันนี้ปลาเผา ตาแซ่บแท้วะ ปลาเผาตัวละร้อย ตัวละร้อย ไป อือฮึ ตัวเอฟ ๆ ตำบักหุ่งเลาก็มี
ตำตรงนี้
อา โอ๊ย หมากทัน
ของท่านมาเป็นเสีย
อ้อ ถุงละเท่าใดวะ
กำลังแจก
ไป
เท่าใดวะอะไรหกศูนย์สาม
อ๋อ อือฮึ
ไม่เจอเก้าเจ็ดว่ะ
อือฮึ
เจ็ดเก้าเจ็ด
เนาะ งามเนาะ สวยเลยนะนั่น
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ด
ปีที่แล้วมันออกเจ็ดเก้าเจ็ดนี่แม่นบ่
สอง สอง สองเก้าเจ็ด อันเลขสามตัวนั่น ข้อยซื้อศูนย์เก้าเจ็ดไปออกสองเก้าเจ็ด ซื้อจนมันถูก สู้จนออก <chuckles> ใบละร้อยวะล่ะถามอ๋อ <laughs> อุ้ยปลาไหม ฝดเบลอเลย
โอ้สิไปเผาดีเนาะเห็นไหม
อืม แม่ ซื้อไปอั่นต้มยำใส่ใบกะเพราแหม แหมเพิ่นแผ่ไว้ แหมปลาข่อ
ตัวนี้ครับ
อันนั้นปลาดุกตินี่ ปะ โอ้เพิ่นมาหาเสียงแล้วพุ่น หนัง ห้าสิบบาท ผู้ใดล่ะเบอร์ใดเนี่ย เบอร์หนึ่งและเบอร์สาม หาเสียงแล้ว <laughs> นั่นล่ะพี่น้องแนวกินที่เฮาได้ ได้ข้าวเหนียว โอ้ยไง ลม ลมไงลมไง ยามแลงของยังหลายคนยังคึกคักพี่น้องคะโอ้ยลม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  ที่นี่ปทุมราชวงศาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่อำนาจเจริญนะพี่น้องเนาะ ลมเย็นดีดีเพิ่นติดฝั่งโขง <laughs> เพิ่นติดลาว ตอนแรกพากันบอกกันกับตาไว้สิไปกินก๋วยจับยวน <laughs> หรือเฮาสิไปหรืออันนี้ไว้ถ้ากินกลางเว้น พี่ย้อยอยากสดฮ้อนๆวะ ไปไปก็ไป เอาไว้ก่อน น้องพี่น้อง เฮาขี่รถไปได้ยังไง ทางนั้นเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลปทุมราชค่ะพี่น้องคะเนี่ย เป็นตลาดเพิ่น ยามแลงนี่โอ้ยของขายบักหลายเด้พี่น้อง อันนี้ยายติ๊กได้มายามเช้าเนาะยายติ๊กก็เอางานมาให้ลูกค้าใหญ่ครัวค่ะพี่น้องเอ่อเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นดอกพี่น้องเขาสิไปญี่ปุ่นทางบริษัทส่งไปเนาะเขาก็เลยได้ขนของมาไว้บ้านหั้นนะพี่น้องอืมเพิ่นก็เลยใช้บริการรถยายติ๊กเนาะก็เลยลงของให้เขาเรียบร้อยแล้วของบ่หลายดอกพี่น้องรถมอไซค์สามคันแล้วก็เป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้า แล้วก็เป็นนั่นเสื้อผ้าเขานั่นนะเพราะว่าเขามีรถเก๋งมันเอามาบ่ได้เนาะอืมยายติ๊กก็เลยไปส่งเรียบร้อยเพิ่นก็เอาพี่เอาน้องเพิ่นมาขนลงคราวเดียวบัดนี้ยายติ๊กก็เลยย่างพากันเว้ากันกับตาอ้อยว่าปะเราไปย่างเล่นตลาด ปทุมราชเราบ่ได้มาโดนแล้วว่าซั่นว่าก็เลยพากันมาย่างเลาะเล่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องก็ได้แนวอยู่แนวกินเนาะได้แนวกินแนวบ้านนอกของมักยายติ๊ก <laughs> ตอนแรกพ่อใหญ่อ้อยว่าบ่ซื้อดอกไปกินอันอัน <coughs> เพิ่นว่าไปกินหยังวะไปกินอัน ก๋วยจั๊บญวนเออไปกินก๋วยจั๊บญวนยายติ๊กว่าโอ้ยตาอ้อยข้อยอยากซั้นดอก <laughs> ยายติ๊กเลยเอาแนวกินบ้านนอกบ้านนอกนะพี่น้องไปพ่อใหญ่อ้อยไปสตาร์ทรถท่าแล้ว